นี่แหละค่ะทุกคนรถน่ะที่จะเปลี่ยนกับเพิ่นกับรถคันแดงนี่แหละค่ะ รถคันนี้คันล่างก็ดูใหม่นะคะแต่ว่าก็บ่ได้ล้างมา ตั้งแต่ซื้อมาก็ล้างเที่ยเดียวนะคะทุกคน นั่นแหละก็ ซ้ำแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนก็ให้เราเปลี่ยนรถ ไปค่ะทุกคนเราไปออกกำลังกาย ทุกคน ข่อยกับพ่อใหญ่น่ะบ่สำบายตั้งมาตั้งแต่งานวันเกิดพ่อใหญ่เพิ่นน่ะค่ะ มื้อนั้นเป็นวันน่ะที่ ยี่สิบหก วันน่ะ อ่าพฤหัสบดีน่ะค่ะ ข้อยเลิกงานมาข้อยว่าจะฉลองเปิดแชมเปญข้อยก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> เพราะว่า พ่อใหญ่ก็ <coughs> บ่สำบาย อ่าข้อยก็บ่สำบายนะคะ จนว่าฮอดมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ไข้ไข้ขึ้นนะคะทุกคน นั่นแหละ วันนี้ก็เลยอ่าพาทุกคนน่ะมาย่างออกกำลังกายนะคะ <laughs> ทุกคนนี่ ชุดที่ข่อยซื้อมามื้อนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะเป็นอ่าแบบเดียวกันทรงเดียวกัน แบบเดียวกันกับสีแดงอ่าเลือดหมูนะคะ ตอนแรกว่าจะสั่งเอาสีเหลืองแล้วที่นี่ อ่า เสื้อมันมันบ่เก็บพุงนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน เสื้อสีเหลืองนะมันจะเป็นบาร์โค้ดเอ้ยเป็นอ่า sport bra ซื่อๆนะคะ นั่นแหละ ข่อยก็เลยเอาสีดำ เสียดายอยู่อยากได้สีเหลืองอยู่นะคะ แต่ว่าเซาซื้อแล้วล่ะเอาแค่นี้แหละมานะ เอาค่ะ ออกกำลังกายจักหน่อย คุยไปนำบอกไปนำนะคะทุกคน อ่าสาเหตุที่ พ่อใหญ่ฝรั่งเราน่ะเปลี่ยนรถก็เพราะว่า เราเบื่อเรารำคาญ อ่าคือเราไปตรวจสภาพบ่ผ่านนะคะทุกคน ปีที่แล้วก็ตรวจก็บ่ผ่านปีที่แล้วตรวจสองเทื่อก็บ่ผ่านปีนี้ก็ตรวจสองเทื่อก็บ่ผ่าน อ่าไปเปลี่ยนอ่ากระจกก็เบิดเงิน แล้วไปตรวจเขาก็บอกว่าสายไฟมันสลับกัน ต้องเปลี่ยนขั้วเพราะเรา เปลี่ยนขั้วแล้วเอาไปตรวจอีกเขาก็ว่า อ่าบ่ถูกต้องบ่นี่ แล้วเราจ้างเราบอกให้เขาเฮ็ดให้เราสิเสียเงินให้ เขาบอกว่า เขาก็บ่รู้คือกันพะนะทุกคน นั่นแหละแล้วคัน จักเราสิเฮ็ดจั่งใด เราก็เลยตัดสินใจอั่น อ่า ยังเกาะ นั่นแหละพอเราเลยไปพ้ออันอยู่ในอัน ตลาดอ่าใน Facebook ที่เขาแลกเปลี่ยนซื้อขายรถนี่แหละค่ะ นั่นแหละเราก็เลยได้แชทคุยกัน รถเขาน่ะก็ ตัวถังมันมันพังแต่ว่าเขาตรวจสภาพผ่านแล้วจั่งซี้นะคะทุกคนแล้วที่นี่อัน อ่าสามีของผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็น อ่าช่าง ช่างซ่อมรถอ่ายี่ห้อวอลโวโดยตรงนะคะ เขารู้จักระบบรู้จักอิหยังสายไฟอิหยังซั้นซี้เขาว่าเขาสามารถที่จะ อ่าเฮ็ดได้ซ่อมได้ว่าซั้น เขาก็เลยอ่าเปลี่ยนค่ะทุกคน นั่นแหละ ข้อยเลยบอกพ่อใหญ่ว่า เปลี่ยนรถรำคาญข้อยว่าจั่งซี้ <laughs> น่าเบื่อหน่ายข้อยว่าจั่งซี้ เบิดเงินญ้อนรถคันนี้น่ะบ่แม่นน้อยๆนะคะรวมถึงตอนซื้อนำหลานชายพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะรวมเบิดทั้งค่าซ่อมค่าหยังทั้งซื้อทุกอย่างน่ะเกือบสามหมื่นนะคะรวมเบิด นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ตามหัวมันเถาะ เจ้าของ อันนี้บ่ได้ ทุกคน ก็ใส่อันอัน ชุดออกกำลังกายสีดำมันเข้ากับข่อยบ่ <laughs> ถ้าแม่นข่อยใส่สีเหลืองน่ะมันก็จะ อ่าขับผิวเด้อค่ะ อ่า สีดำน่ะมันก็จะบ่อันนี้ปานใด ก็สร้างเถาะ บัดนี้เซาซื้อแล้วล่ะมีหลายชุดเหรอ มีทั้งเบิดนะ ถึงจะซื้อใหม่มานี่นะก็ หกเจ็ดชุด <laughs> พอแล้วล่ะชุดขาสั้นมีสองชุด นอกนั้นก็เป็นขายาวเบิด เนี่ยค่ะทุกคนข่อยเจ็บคอคักแต่ข่อย ไข้นะคะ ทุกคนเป็นตามีเห็ดบ่ วันนี้ก็ว่าจะไปอัน แวะพักกลางทางอันจิบกาแฟแล้วก็เบิ่งอ่ะ เห็ดนำ พ่อใหญ่แล้วฮ้อนแฮงทั้งข่อยก็ฮ้อนคือกัน เลยบ่พากันแวะ พวกเพิ่นมาย่างอัน ออกกำลังกายป่าคือกันค่ะทุกคน นั่นแหละ ตอนแรกเคยตกใจกับว่าผู้ชาย <laughs> พอมาใกล้ๆน่ะเป็นผู้หญิงนะคะ ราคาฤดูร้อน ก็จะมีคนน่ะมาย่างออกกำลังกายนะคะ บ้านเพิ่นคงจะอยู่ทางฝั่ง ทางพี่ มื้อนี้จะเว้าเรื่องทางบ้านให้ฟังนะคะ อ่า ลูกสะใภ้ข่อยก็เฮ็ดครัว อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เบิดงบไปแสนกว่า <laughs> แสนกว่าคือกันค่ะทุกคน ห้องน้ำก็แสนกว่า ห้องครัวกับอ่าห้อง ห้องครัวกับห้องหม้องทุบออกนั่นก็บ่แสนกว่าคือกัน เพราะว่าปูกระเบื้องใหม่ มุงหลังคาใหม่อิหยังเบิดนะคะ อ่า ข่อยบ่เอาเอารูปเอาอิหยังมาให้ทุกคนเบิ่งก็เพราะว่า อ่า เวลาที่ข่อยโชว์นั่นโชว์นี่ จะมีคนว่าข่อยน่ะขี้อวดขี้โชว์ขี้อ้าง ข่อยบ่อยากให้คิดแบบนั้นนะคะทุกคน ข่อยอยากอ่าแชร์ความสุขเล็กๆน้อยๆซื่อๆว่าการที่เราน่ะ อ่า ได้เฮ็ดได้สร้างอิหยังจั่งซี้มันทำให้เราน่ะมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจจั่งซี้น่ะค่ะ คือจั่งข่อยอะนะเฮ็ดห้องน้ำข่อยก็มีความสุข อ่า ลูกชายข่อยเฮ็ดห้องครัวใหม่เฮ็ดหม้องอันนั้นอันนี้ข่อยก็ภูมิใจข่อยก็มีความสุขข่อยก็อยากเอามาแชร์ความสุขให้ทุกคนน่ะ อ่า เบิ่งให้ทุกคนฟังซื่อๆนะคะ แต่ว่าก็มีหลายคนที่หาว่าแต่ข่อยอวด คือจั่งข่อยน่ะโพสต์อ่า การอ่าลงทุนหุ้นคือกัน ข่อยแค่อยากที่จะบอกว่า <laughs> ข่อยมีความสุขในชีวิตประจำวันของข่อยนะคะข่อยก็เลยเอามาแชร์สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นแหละ ก็บ่อยากให้ทุกคนน่ะคิดว่าเป็นการอวดอ้างนะคะ มันบ่พอที่จะได้อวดอ้างหรอกค่ะ แค่นี้มันบ่แม่นว่าจะร่ำรวยอิหยังนะคะ แค่ อ่า พออยู่พอกินซื่อๆนะคะทุกคน นั่นแหละ ที่ข่อยแชร์ให้เบิ่งก็เพราะว่าข่อยน่ะเป็นคนน่ะ อ่า ติดลบเป็นคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวมาตั้งแต่เริ่มต้น พอมาถึงขณะนี้ข่อยก็ อ่า พอลืมตาอ้าปากได้ ก็เลยอยากแชร์ความสุขเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นจั่งซี้นะคะ ให้เพื่อนๆที่กำลังอ่า อ่า อยากได้กำลังใจเพื่อที่จะต่อสู้จั่งซี้นะคะทุกคน บ่อยากให้คิดว่าเป็นการอวดอ้างอิหยังนะคะ ทุกคนบัดนี้ค่อยสิแล่นเด้อเนี่ยแล่นจากสองรอบเดี๋ยวรอบสุดท้ายเขาจะคอยคุยกันอีกนะคะ <laughs> ทุกคนชุดสีดำนี่มันบ่เหมาะกับข่อยแม่นบ่ทุกคนเนี่ยข่อยใส่คือบ่ว่าจะเอาสีเหลืองล่ะที่แรกมันแบบว่ามีอันอันเสื้อกล้ามมันแบบเป็นเสื้ออันว้า ท่านี้ว่าอยู่
Hej!
ทุกคนพ่อใหญ่ฮ้องเอิ้นข่อยข่อยโตข่อยช็อกนี่แหละข่อยยังเป็นคนขวัญอ่อนนายจากว่าฮ้องเอิ้นใส่เฮ็ดหยังรู้อยู่ว่าข่อยน่ะเป็นคนตกใจไวพ่อใหญ่ผีเป่าน่ะ <laughs>
Nej, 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 jag är för gammal. Jag kan inte ha för film.
โอเค jag hjälper.
Nej.
Ah, varför?
Nej, jag vattnar potatis.
โอเค
Sedan du kan vattna dina blommor.
พ่อใหญ่เอาปุ๋ยมาใส่ค่ะทุกคนเพราะว่ามันใบเหลืองเราเลยซื้อปุ๋ย <laughs> ข่อยรู้อยู่ว่าผักเป็นหยังค่อยบ่งามปีนี้ทุกคนเพราะว่ามันขาดน้ำเวลาฝนตกมาจั่งซี้แป๊บเดียวมันก็ระเหยนะคะเพราะว่ามันเป็นดินทรายเป็นขี้หินเป็นดินทรายแล้วมันบ่อุ้มน้ำนะคะนั่นแหละทุกปีข่อยก็มีสายยางฉีดน้ำมันบ่ปีนี้นะน้ำประปานะมันอ่าใช้บ่ได้นะคะเพราะว่าต้องรื้ออ่าอยู่อ่าชั้นใต้ดินนะคะแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาเฮ็ดบ่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเลาเฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วมันพังนั่นแหละปีนี้ก็เลยต้องใช้น้ำบ่อเมื่อยค่ะเอากินพอตามมีตามเกิดไปนั่นแหละเฮ็ดได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะค่ะ <laughs>
You don't want to have something drink?
Nah.
Vatten?
Yeah, but I can uh, do.
Make vatten vid citron.
Yeah, then I go up, I gonna keep a little bit.
Jag skriver med igen.
Uh,
His laddkabel trasig, but we don't have samma telefon.
yeah, <laughs> okay.
He have a Galaxy or what's name, I don't know.
Uh, he have a Samsung.
Mm, ja, precis.
Yeah. Mm, you don't have.
Så jag måste be på Q åtta imorgon.
Mm. Okay, I can uh, uh keep a little bit.